นกนกนกคาบลูกชิ้นเหรอคะเนี่ย คาบอะไรเนาะนกคาบอะไรเนาะ เอี้ยง คาบน่าจะเป็นคาบลูกชิ้นนะคะ คาบอะไรเนาะ ไหนล่ะนก ตรงนั้นนะกินอย่างอร่อยอร่อยเลย โอ้เจ้านกน้อย จะใส่ละ ใส่ละคือว่าเห็น นี่ไงคะ เมื่อกี้คาบ คล้ายๆลูกชิ้นหรือ เนี่ยเห็นไหมกินเนี่ยเลย เนี่ยเลย นกเอี้ยง บินไปแล้ว บินไปแล้วบินไปเกาะที่ต้นไม้นะคะที่กิ่งไม้ค่ะ เจ้านกเอี้ยงบินไปเกาะที่กิ่งไม้ค่ะ